สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินหยังวะติตำบักหุ่งอีกละเมื่อวานกินตำบักแตงมื้อนี้กินตำบักหุ่งข้าวปุ้น อันนี้น้ำตก แล้วก็ลูกชิ้น อันนี้ควบเช้าเที่ยงแลงเลย เพราะว่าคร้าน มาพี่น้องมากินนำกัน แซ่บแซ่บแต่บ่ได้ตำเองดอกมื้อนี้ซื้อเขา ได้หยังกินกันน้อพี่น้อง มาเด้อมาซิมนำกัน โอ้ยเผ็ดเผ็ดอ๋อเผ็ดหลายแต่ความนัวบ่ได้ให้เว้าเลย เห็นตาของชูรสแล้วจนย้าน ข้าวสิบบาท สองคำ สองคำกับเบิดมันแซ่บอยู่ น้ำตก ได้หลายได้น้ำตกอ่ะ แบ่งเป็นสองใช่ปะบ่เบิดหมดลงเทมาอืมแต่ตำบักหุ่งคือกินได้บ่เนาะน้องไอ้เพชรอยากกินพันเมี่ยงนะพันแปะสะไปซั่นว่าสิไปตลาดห้วยขวางก็บ่ได้ไปไปเบิ่งมื้ออื่นคันไปสวยแล้วบ่อยากไปว่าตลาด คนมันหลายน้ำจิ้มลูกชิ้นแซ่บๆเด้อร้านนี้เผ็ดผักก็หลายหลายแต่ผักเราก็สิบบาทอะน้ำจิ้มถือว่าผ่านย่างได้เลยกินแต่แต่ลูกชิ้นกับผักกับน้ำตกอยู่พี่น้องอะตำบักหุ่งเผ็ดคักอยู่ได้เลยกินกินเมื่อกระถินละ อ่าเผ็ด เผ็ดแฮง อืมเดี๋ยวน้ำปลาความเผ็ด โอ้เผ็ดครับ ใครเราจะลูกชิ้นน้ำจิ้มไม่หวาน มาเสิร์ฟแล้วจะกินบ่ได้ พี่น้องเลย ผักงามงามนะหอมป้อมนะ แล้วกินบ่เป็นจ้าผัก แบบงามอยู่แบบกินเบิดคู่ผักเข้ามาเลย มันมีผักหลาย ซื้อน้ำตกกับตำบักหุ่ง ก็เลยหยิบผักขึ้น กับลูกชิ้น พี่น้องก็อย่างมาซุ้มกันเยอะ มาสู้กินนะ แต่เห็นอย่าง อยากกินกับข้าวบ้านๆเขานะกินอ้อมดูสัน อยากกินจ้อผักกาดแบบนี้นะ หากินยาก ที่แรกว่าสิสั่งแหนมเนืองมากิน อยากกินแหนมเนืองอยากกินกระยอไปสัน หุ่งก็ได้นับเส้นกิน หน่อยหลาย ขอบคุณเจ้าของนะปุ้นเมื่อวานนี่แหละ กินกับตำหมักแตง ลวกแล้วมันเหลือ มามาสดนำกัน มากินผู้หลักคำช่วงเลยเนี่ย เพชรมาสั่นออกมือเลย มื้อนี้ฟ้าครึ้มแต่ว่าฝนบ่ตก ดีอยู่แต่มันก็อ้าว ตกมาตกโลดเนาะ แต่ว่าอย่าลมอย่าฝนอย่าฟ้า ย้านพายุ เอาลืมหาแนวกินเด้อพี่น้องนะ กินแรงพร้อมกันพอดีเลย จะกินมกปลากินหนึ่งปลาไม่แล้วอยาก กับข้าวบ้านเท่านั้น คือพ่อแล้วกินพ่อแล้วกินแม่ ข้าวก็เสื้อเสื้อข้าวเย็นบ้าง เอาไปนี่พี่น้อง ก็สั้นเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันเด้อแล้วเราจะมาพ้อกันคลิปหน้า ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้นำแน่ ฝากติดตามมันด้วยเด้อครับ อ่าน้องใหม่คนบึงกาฬ สวัสดีครับ